ป้องกันโดยวิธีของธรรมะ คือรู้เท่าทันใน การฟุ้งซ่านมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร คนสมัยนี้เขา เขาชอบถือหลักว่าชีวิต นี่อยู่ได้ด้วยความหวังความหวังนั่นแหละคือชีวิต นั่นก็เขาอยู่ด้วยความหวังขยายความหวังออกไปเรื่อย อย่างที่เรียกว่า ฝัน ฝันเฟื่องฝันทั้งตื่นตื่น เป็นเรื่องสร้างวิมานในอากาศได้ทั้งฝันตื่น เพราะไอ้อันนี้มันเป็นนิสัยเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ คนนั่นก็จะฟุ้งซ่านเก่งจะนอนหลับยาก นี่มันก็มีเหตุปัจจัยภายนอก ด้วยเหมือนกัน เช่นเดียวกับถีนมิทธะมันมีเหตุปัจจัยภายนอกเช่นอาหารเป็นต้น ส่วนไอ้อุทธัจจะกุกุจจะมันก็มีเหตุปัจจัยภายนอกช่วย คือไอ้ไอ้ยายายาเสพติดบางจำพวก ที่มันทำให้นอนหลับไม่ได้ มันกระตุ้น เดี๋ยวนี้เขาทำยากระตุ้นนี่ขายให้ให้คนที่อยากทำงานมากๆไม่ง่วงนอน กินเข้าไปแล้ว มันไม่ง่วงก็ระวังให้ดี มันจะเกิดปัญหาอย่างอื่นขึ้นมาในพวกนี้ในพวกนิวรณ์คือความฟุ้ง แล้วก็จะเกิดปัญหาร้ายแรงในบั้นปลาย กลายเป็นคนบ้าไปก็ได้ เพราะไอ้ความฟุ้งมันควบคุมไม่ได้ ผมเห็นว่าไม่ควรจะไปใช้ยาประเภทนั้น เราทำ ทำทำให้จิต ทำกิจกรรมของจิตให้มันเป็นระเบียบ เวลาทำงานเวลาพักผ่อนเวลาทำสมาธิ เวลาไหว้พระสวดมนต์ คนบางจำพวก บางประเภทเขามีวัฒนธรรม ที่ดี ที่จะกำจัด นิวรณ์ประเภทนี้ พวกแขกปาทานอัฟกานิสถาน ผมเห็นหลายๆคนนะเขาเดินชักลูกประคำเรื่อย มันมีพวงประคำอยู่ในมือก็ชักลูกประคำแบบพระเรานี่เรื่อย เป็นในวัฒนธรรมของเขาเลย ทุกคนมีสมาธิดีมาก เป็นพ่อค้า เข้มแข็ง นี่อาศัยวัฒนธรรม ที่ทำให้เป็นสมาธิ อยู่เป็นปกติ ถ้าพุทธบริษัทเรามีเวลาไหว้พระสวดมนต์มีเวลาชักลูกประคำมีเวลาไอ้ทำอย่างเดียวกันนี่บ้างนะ จะแก้นิวรณ์ข้อนี้ได้มาก แก้นิสัย แห่งนิวรณ์ฟุ้งซ่านนี่ได้มาก จะเป็นคนที่มีจิตใจเป็นระเบียบสงบเย็น เมื่อคิดก็คิดเมื่อหยุดคิดก็หยุดคิดเมื่อตื่นก็ตื่นเมื่อนอนก็นอน ดี ไม่มีการ ฟุ้งซ่านคือไม่หยุดไม่ยอมหยุดแห่งระบบคิด หรือระบบประสาทมันไม่ยอมหยุด เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ดับไม่ได้อย่างนั้นนะ มันคงจะเป็นยาก สำหรับทุกคน แต่ก็มีคนไม่น้อยเหมือนกันที่มีปัญหาเรื่องนิวรณ์ฟุ้งซ่านนิวรณ์คือความฟุ้งซ่าน ถ้าเขาชอบคิดทะเลทลายนอกขอบเขต จนเป็น ความเคยชิน แล้วเมื่อมาถือหลักกันว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังแล้วก็ <laughs> นี่จะส่งเสริมนิวรณ์ประเภทนี้ <coughs> ผมได้ยินเด็กๆและส่วนมากก็เป็นเด็กผู้หญิงซะด้วย ก็ชีวิตนี่อยู่ด้วยความหวัง <coughs> แล้วเขาก็มีความหวัง มันก็เป็นการส่งเสริมนิวรณ์นี้ ถ้าสักวันหนึ่งจะประสบปัญหาที่หยุด ไอ้ความฟุ้งซ่านนี่ไม่ได้ จะเป็นโรคประสาทหรือเป็นบ้าไปเลย น่าจะ นึกถึงวัฒนธรรมที่ดีของชนบางชาติ ที่เมื่อเราปฏิบัติตามอยู่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วมันป้องกันกิเลสและป้องกันนิวรณ์ได้ ในสมัยที่เขาถือศาสนากัน จริงจังเนี่ยมันก็ก็ป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะก็มีการไหว้พระสวดมนต์กันเรื่อย นิวรณ์ข้อสุดท้าย ที่ห้าเรียกว่าวิจิกิจฉา วิจิกิจฉานี่ว่าที่จริงก็คือความฟุ้งซ่านชนิดหนึ่ง แต่มันคนละรูปแบบ ความไม่ยุติ ของความคิดหรือสติปัญญา มันตั้งข้อสงสัยเรื่อย มันมี เหตุปัจจัยของมัน มัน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 ตั้งข้อสงสัยเรื่อย เรียกว่า ความ ระแวง สติปัญญามันเลยขอบเขตมันตั้งข้อสงสัย แม้ในข้อที่ตัวเองได้ คิดนึกตกลงใจเป็นที่พอใจ ให้มันก็ ค่อยๆเกิดเป็นนิสัยมากขึ้นมากขึ้นที่จะสงสัยตัวเอง สงสัยทุกอย่างที่ตัวเองได้ ยึดถือเป็นหลัก นี่มันเป็นเหตุให้สงสัยแม้แต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ตามที่ได้ศึกษามาแล้วอย่างไร ยังตั้งข้อสงสัย